สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง The Magician by นะคะ เรามาแรนดอมคลิปกันนะคะ บอกว่าจักรวาลอยากบอกอะไรคุณ วันนี้ใช้ไพ่สามสำรับนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆถามว่าจักรวาลอยากบอกอะไรคุณ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ สมรส มีการแต่งงาน สมรส หรือว่า กำลังมีคู่ กำลังจะเจจะได้เจอเนื้อคู่ เพื่อจะแต่งงาน ก็ได้ค่ะ ลงทุนลงแรง หมายถึงว่าเราเก็บเกี่ยวอะไรไว้ หว่านเมล็ดอะไรไว้ มันกำลังจะได้ผลแล้วค่ะ ใจดี มีความใจดี มีความเป็นแม่ ใจดีมีเมตตา สูง มีอาการตื่นรู้ด้วยค่ะ ทางจิตวิญญาณ ตื่นรู้ รู้แจ้ง เห็นดี เห็นภายในตัวเอง มี กฎแรงดึงดูด ใช้กฎแรงดึงดูดก็ได้ กฎแรงดึงดูดนี้ ใช้กับทุกคนก็ได้นะคะ แต่ต้องตื่นรู้ก่อนถึงจะดีที่สุด ถึงจะเห็นผลดีที่สุด มีการหลับไม่ลงด้วยค่ะ เครียด ทุกข์ใจหนัก เมื่อก่อนอาจจะเครียดมานะคะ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วค่ะ เริ่มมีแสงแล้วค่ะ สบายสบายแล้วค่ะ พักผ่อน สบาย ชัยชนะ บอกว่าเราเข้าสู่ชัยชนะแล้วนะ ความสำเร็จกำลังรอเราอยู่ มีแจ็คพอตด้วย พลังงานใครคะเนี่ย มีแจ็คพอต สู่ชัยชนะ มีกฎแรงดึงดูดด้วย มีแจ็คพอตด้วย ก้อนใหญ่ก้อนโตเลย ก้าวต่อ ก้าวต่อไปค่ะ มีกำลังวังชาด้วย ฮึดเหิม กำลังวังชาเต็มเปี่ยม มีแจ็คพอตนะคะ มีกฎแรงดึงดูดด้วย พลังงานดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ จักรวาลอยากบอกอะไรคุณ สับก่อนนะคะ ขอห้าใบนะคะ Queen of Swords มีความเป็นแม่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ฉลาด ชัดเจน Two of Wands เป็นผู้นำ นักวางแผน เก่งเรื่องงาน ดูไพ่ไม้สิคะ ต่อยอด ติดต่องานต่างประเทศก็ได้ค่ะ Strength เป็นผู้หญิงแกร่ง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ เข้มแข็ง สติปัญญาเลิศ Eight of Pentacles ใช้ทักษะ พยายาม มีวินัย มีพรสวรรค์มาค่ะ พรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดก็ได้ มีของเดิมอยู่ เรียนรู้อยู่ ก็ได้ Eight of Wands โอกาสดีๆ จุดเริ่มต้น ความคิดสร้างสรรค์ เริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง มี passion ไพ่ดีหมดเลยนะคะ มีแจ็คพอตขึ้นมาด้วย มีกฎแรงดึงดูดด้วย ไพ่ดีหมดเลย ถ้าคุณมีความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้ คุณสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ค่ะ ใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อไปเอาแจ็คพอตเมื่อกี้ค่ะ กฎแรงดึงดูด ก็ได้ เรียนรู้ค่ะ ต้องเรียนรู้ก่อน เรียนรู้ เรียนรู้กับงานก่อน เรียนรู้กับมันก่อน ว่าต้องทำยังไง ใช้กฎแรงดึงดูดยังไง ถึงจะไปเอาแจ็คพอตเมื่อกี้ ดูสิคะ ไพ่ ไพ่ออกมาดีหมดเลยอ่ะ แม่หมอไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เป็นผู้หญิงเก่งด้วย อดทน สติปัญญาดีเลิศ ขอคุณใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็น แค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวมาดูอีกสำรับนึงนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไร ขอแปดใบนะคะหนึ่งสองสามสี่ ถึงวัย ถึงเวลาต้องปล่อยวางเรื่องนี้ สี่สี่สี่ เธอเท่านั้นที่ทำได้ หนึ่งสองสองหนึ่ง ปรับมุมมองใหม่ซะเถอะ สองศูนย์สองศูนย์ ต้องลองเสี่ยงดูนะ หนึ่งสามสามหนึ่ง อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลย สองสองเจ็ดเจ็ด เธอดีพอ เก้าสอง ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน หนึ่งสองหนึ่งสอง ทุกก้าวน่าจดจำเสมอ ก้าวนี้ก็เช่นกัน ใช่ค่ะ สองศูนย์สองศูนย์ ต้องลองเสี่ยงดู สี่สี่สี่ เธอเท่านั้นที่ทำได้ เก้าสอง ตรวจสอบให้ดีซะก่อนค่ะ สองสองเจ็ดเจ็ด เธอดีพอ หนึ่งสามสามหนึ่ง อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลย ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เราใช้กฎแรงดึงดูด ไพ่มันก็ออกมาแบบนี้นะคะ คุณเท่านั้นที่จะทำได้ ทุกก้าวน่าจดจำเสมอค่ะ ลองใช้ดูสิคะ กฎแรงดึงดูด แล้วคุณจะเห็นว่า ถึงมันจะได้ช้า ถึงมันจะได้ ช้านิดช้าหน่อย แต่ว่าแจ็คพอตเรามี มันมีแจ็คพอตขึ้นมา นั่นแหละค่ะ พลังงานก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ